สวัสดีครับพบกับไอกอนก่อน channel ครับวันนี้ผมจะมารีวิว ตัวละครตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่วิ่ง ทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากเพราะมันเป็นตัวเริ่ม ตัวแรกเลยของตัวละครพวกนี้นะครับ ใช้กันน้อยมากเลยนะครับ สำหรับตอนเริ่มต้นนี่ทุกคนอาจจะเคยใช้กันหมดแล้วครับ เพราะมันเพิ่มความเร็วให้ แต่มันไม่ป้องกันอะไรเลยนะครับ เห็นไหมครับมาดู มันไม่สามารถจะป้องกันอะไรเลย มันสามารถจะทำให้ผู้อื่นเป็นลุกเป็นไฟได้ด้วยนะครับ แต่ผมว่าตัวนี้ให้เกรดแค่ประมาณ3ดาวเท่านั้นนะครับ และเป็นตัวที่เพิ่งจะได้เริ่มแรก คงไม่มีอะไรดีมากหรอกนะครับ ถ้าใครอยากจะดูรายการผมใน YouTube คุณสามารถจะเขียนได้เลยนะครับ เพราะผมจะเขียนไว้ใน ข้างๆคลิปนะครับ ชื่อคลิปผมก็จะมีเขียนไว้ด้วยนะครับ แล้วคุณก็อย่าลืมไป Subscribe ของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามรีวิวอะไรให้มากกว่านี้นะครับ ตอนนี้ผมเก็บแชมเปี้ยนอยู่ครับ ถามว่าตอนแรกๆผมรีวิวมาแล้วนะครับ แต่โปรไฟล์มันหาย